ก็ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อเพาพะงา สิทธิคูนะคะเป็นดีไซเนอร์บริษัทประชาอาภรณ์ วันนี้จะมาคุยเรื่องเทรนด์ปี 2014 Spring Summer โดยได้นำผ้าที่ทางบริษัทเราผลิตเนี่ยมาอิงกับเทรนด์ให้ดูนะคะ คือเทรนด์หลักๆเลยเนี่ยก็คือเทรนด์ที่ชื่อว่า Asia Theme นะคะ คือเราจะเล่นกับ ความเป็นเอเชีย ความเป็นตะวันออก เพราะว่าคือตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังเบนเข็มมาทางที่เอเชียมากขึ้นนะคะ เราก็เลย เล่นกับเทรนด์นี้ สังเกตได้จากรันเวย์เนี่ยจะมีเสื้อผ้าที่ influence มาจาก แฟชั่นของจีนหรือญี่ปุ่นนะคะ เล่นลายโดย ผ้าที่เรามีเนี่ย ก็จะ มีลูกเล่นที่เหมาะสำหรับอากาศร้อน เพราะว่าเหมาะกับอากาศบ้านเรานะคะ บางตัวเนี่ยก็จะมีการผสมกากเพชรเข้ามาเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับผ้า หรือว่ามีการเจาะรูเพื่อระบายอากาศ เล่นลายพรินท์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเอเชีย ธีมเอเชีย ส่วนธีมที่2จะชื่อว่า Oceanic ค่ะ เป็นธีมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากใต้ท้องทะเลนะคะ ผ้าเนี่ยก็จะมีสี ไปทางโทนน้ำเงินหรือเขียวที่มาจากสีของน้ำทะเลหรือว่าสีของปะการัง แล้วก็สัตว์น้ำนะคะ แล้วก็ เนื้อผ้าเนี่ยก็จะมีลายมี texture ที่ จับต้องเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าแบบมีผิวขรุขระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเข้ากับท้องทะเล แล้วก็มีเล่นลายสลับเข้ากับผ้านิดนะคะ คือเหมือนเล่นเงา เพราะในทะเลเนี่ยมันก็มีโทนที่แตกต่างกันออกไป ค่ะ